สวัสดีครับ ผมชื่อจ๊วบ ผมจะเล่าเรื่องราวที่สมัยผมเด็กๆให้ทุกคนฟัง มีอะไรหลายอย่างในชีวิตที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่คงมีเพียงสิ่งเดียวที่เหมือนหยุดนิ่งอยู่ในกาลเวลา เด็กหญิงผมยาวแก้มแดงตาแป๋วคนนี้แหละ
จวบ
ที่ยังเหมือนเดิมในความทรงจำตลอดมา และเป็นเช่นนั้นตลอดไป ยิ่งเปิดฟังเพลงเก่าๆเท่าไหร่ ก็ยิ่งคิดถึงมากเท่านั้น
ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว
จวบตื่นไปเล่นกันจวบ
นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
จว
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอมีแต่เธอทุกดวงใจ
บไปเล่นกันจวบ
จะอย่างไรไม่แปรหรือไทยเปลี่ยนผัน
ตื่น จวบ
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแห่งแล้งปานใด ไม่อาจแปรเป็นใจฉันนั้น
ต่อให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉันนี้ไม่หวั่นไม่มีวันฉันจะผันแปรจิตใจ
ใจสองเราเขาคอกัน คงนิรันดร์จนฟ้าดินมาลายไป เราซึ้งกันมั่นฤทัย ไม่มีใครรู้ใจเท่าเรา
คุณพ่อไปทำงานมาเหนื่อยไหมคะ
เห็นแม่ พ่อก็หายเหนื่อยแล้ว พุทราเราเบื่อแล้วอะ เล่นอย่างอื่นเถอะ
เล่นโดดยางดีไหม
เออ
ได้สิ เอาดิ ด่านเอว จวบพร้อมไหม
พร้อม
ไอ้จวบ ไอ้จวบไปเตะบอลกับพวกกูเล่นอะไรไร้สาระไปกับพวกกูนี่
เรื่องแบบไม่เบิร์ดเบิร์ดเรื่องเราอยู่อ่ะ
เอ้ยไอ้จวบตกลงแกจะไปเปล่าวะ
เออ
ทำไมมึงจะเล่นกับแฟนมึงเหรอ
เรากับพุทราไม่ได้เป็นแฟนกันนะ ไม่ได้เป็นแฟนแล้วเป็นอะไรล่ะ
ถ้าไม่เป็นแฟนก็ต้องเป็นเมียมึงนะสิอีนมใหญ่เมียมึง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 
ไอ้แจ็ค
ไป
ทำอะไรกันนะ
หยุดได้แล้วทั้งคู่
เราตัดสินใจแล้ว
อย่า
จวบตัดยางเราทำไมอะ จวบตัดยางเราทำไม เราขอโทษนะพุทธา
จวบเร็วๆทีมรออยู่
ฮัลโหลพ่อ หนูอยากย้ายบ้าน ตัดยางเราทำไม ตัดยางเราทำไมตัดยางเราทำไมตัดยางเราทำไม
พุทราอย่า
ตัดยางเราทำไมตัดยางเราทำไม
พุทราเราขอโทษ
ตัดยางทำไมจ้ว
พุทราเราขอโทษพุทราเราขอโทษ
ตัดยางเราทำไมตัดยางเราทำไม
พุทราเราขอโทษ
ไอ้จวบ ไอ้จวบมึงรู้ข่าวยัง
ข่าวเลยไว้แจ็คก็พุทรามาย้ายบ้านไงรถมึงออกไปเมื่อกี้เนี่ย
มึงอย่างงงดิมึงออกไปหาพุทราดิ
ไปดิ
ตามไปเร็ว ไป
พุทรา ไอ้โจ๊บมึงรีบเอายางไปพุทราเร็ว มึง พุทราลืมวิก
เช่นนั้นตลอดไป